ก็จะทำแบบนั้นด้วยเหมือนกันไหมคะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพทุกท่าน
อันนี้ล่าสุดเห็นจะถกเรื่องพนันออนไลน์อีกนะ
มาพบมาเจอยายสิอีกแล้ว อีกแล้วนะคะ อีกแล้ว อาหารกลางวัน
ค่ะ
ยายสิกินตรงเป๊ะเลยนะ ไม่ใช่ตรงเป๊ะค่ะ บ่าย 2 ตรงเป๊ะคือหมายถึงสาม อาหารสามมื้อ แต่ยายสิกินสองมื้อพอค่ะ
เริ่มเอาขึ้นมาบนดินใช่ไหม
สามมื้อ สองมื้อ สามมื้อต่อวันใช่ไหมคะ เอาแค่สองมื้อพอ
เพราะเงินไม่เท่า เม็ดเงินมันสู้ไม่ได้
มันไม่มีความสะใจ
ไม่เร้าใจ มันไม่เร้า มันไม่เร้า
แต่คนเนี้ยพี่ก็อยากจะรู้ว่า
มีกะหล่ำปีสะดุ้งน้ำมันค่ะ สะดุ้งสะดิ้งน้ำมัน
หลักๆของประเทศไทยเนี่ยมันเกิดจากยาเสพติดถูกต้องไหม ยาเสพติดยาบ้าเนี่ย
มะเขือเทศด้วย
หาวิตามินซียาก
อื้อหือ
ถูกไหม สอง การพนันออนไลน์
หวานมากเลยมะเขือเทศที่เนี่ย
ตายปัญหาครอบครัวมันก็มาจากการพนันแล้วเขาจะแก้กันยังไงอะ
มันมีหลากหลายค่ะ แต่ยายสิซื้อแล้วจำ อันไหนอร่อย
เดิมๆนั่นแหละว่าเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้อยู่ในเมืองไทยทำอะไรไม่ได้เขาอยู่ตรงตะเข็บชายแดนทั้งหมดอ่ะกลับมา
ไม่มีมะเขือเทศ มะเขือปู่บ้านเราเนาะ ลูกเล็กๆก็อร่อยมากเลย
เออแล้วเราจะแก้ยังไง
เงินมันเยอะมากสำหรับธุรกิจสีเทาแบบนี้นะฮะ
เอามะเขือเทศมาตำใส่น้ำแจ่ว อร่อย
ในเน็ตมีเรียกว่ากิจกรรม
หมายถึงมะเขือปู่นะคะ
อุ้ยก็ลิงก์อ่ะแปะกันให้ลืม
ตอนนี้มีมาอันใหม่นะคนเล่นกันเยอะตอนนี้
ผัดร้อนๆเลยยายสิคลุกน้ำมันแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนิดหนึ่ง
ก็คือเขาก็จะเอาเขาก็จะมีลูกแบบเหมือนลูกบอลเหมือนเวลาภาชนะทรงกลมหลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่สามมีทั้งหมดแปดลูก ในนั้นก็จะมีเงิน 5,000 10,000แล้วก็ 30,000อีกห้าใบก็โบเบ๋
โค้ดไว้แล้วว่าเรียบร้อยสามครั้งสี่
ดูข่าวใส่ไข่ไปด้วย
ให้ 10 ครั้ง แล้วที่เหลือก็คือไปแล้วหรือว่า account นี้ให้ถึงยอดแบบ 30,000และที่เหลือก็คือไปเลย
ทำไมถึงพูดง่ายก็คือสามารถเล่นได้ตลอด24 ชั่วโมงเปิดโทรศัพท์มาก็ซัดกันได้เลยแบบนั้นเมื่อไหร่มัน
เมื่อไหร่เข้าถึงง่าย
แต่ขณะเดียวกันมันก็ต้องแก้ปัญหาตรงจุดนั่นแหละว่าวันนี้จุดเริ่มต้นมันอยู่ที่ไหนถูกต้องไหมล่ะถ้าสมมติมันแก้ได้มันก็อาจจะดีขึ้นครับผมเนาะอ่ะอีกหนึ่งเรื่องเราขอไปติดตาม
เริ่มต้มแซ่บไปเลยยายสิ
ที่อเมริกา
ค่ะโอ้ยเรื่องใหญ่จริง
เป็นถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของโลกใบนี้เลยแล้วกัน
คือถ้าเอาอัปเดตล่าสุดเธอได้อ้างอิงจาก CNN นะคะ
โอ้ยังร้อนอยู่เลยอะ
มีรายงานผู้เสียชีวิตจากไฟป่าที่ LA หรือว่าลอสแอนเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ย10 คนแล้ว แล้วก็ย่านโดยรอบเนี่ยคือไม่เหลือชิ้นดีเลย
ใช่ครับ
พัง หมดเลยนะคะ คือจริงๆต้องบอกว่าจริงๆไฟป่าไอ้หลักๆใหญ่ๆที่เราจะได้ยินกันมันจะมีสองจุดที่ใหญ่มากๆ จุดที่หนึ่งที่ใหญ่ที่สุดคือพาลิเสดไฟป่าพาลิเสดจุดที่สองที่ใหญ่รองลงมาคือไฟป่าอีตันแล้วมันยังมีอีกสามจุดย่อยนะคะ คือไฟป่าคินเนตไฟป่าเฮอร์
Hvad siger du, skat?
ก็ไฟป่าลิเดียแปลว่าตอนเนี้ย LA เผชิญไฟป่าห้า
Nej, jeg har ikke kød.
ใหญ่สองแล้วก็กลางอีกสามนะคะ
Måske jeg
นี้เขาบอกว่า
køber rugbrød og spiser
มันประเด็นมันเป็นปัญหา
for arbejde.
ของปัญหาภูมิอากาศภูมิ
เขามองอิมบอกว่าเธอทำไมไม่ไปห้างวันนี้
ประเด็นเรื่องของ
ไปซื้อโยเกิร์ต
เรียกว่าอะไรนะ
ยายใส่ว่าจะกินขนมปังดำ
ไปพูดถึงผังเมืองเลย
เพราะประเด็นมันคือจริงๆถ้าเทียบกันกับเวลามันเกิดไฟไหม้บ้านเราอะค่ะมันก็จะคล้ายๆกันตรงที่
กินโยเกิร์ตแล้วโอ้โห
มันทำให้การเข้าไป
เข้าห้องน้ำบ่อยค่ะ
มันเป็นอุปสรรคใช่น้ำทางน้ำทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้การควบคุมเพลิงทำได้ยากขึ้น
ครับ
การเมืองก็มีส่วนนะ
อืม
อย่าเพิ่งเอาแต่พวกพ้องตอนเนี้ยคุณต้องแก้ปัญหาก่อน
อืม
บางทีแบบมันเอื้ออำนวยความสะดวกกันอ่ะจนมันเนี้ยมันกลายเป็นรากฐานของปัญหาที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะอย่างไฟป่าพาลิเสดที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นระหว่างเมืองซานตาโมนิกาแล้วก็มาริบูทางฝั่งตะวันตกของเมือง
อือหือ
คือตั้งแต่ตะวันออกยันตะวันตกเลยอ่ะ
อร่อยมากเค็มๆมัน
อยู่ตะวันออกใกล้กับเมืองพาซาดีนา ซึ่งณตอนนี้เอาแค่สองจุดเนี้ยเผาพื้นที่ไปเนี่ย31,000 เอเคอร์ คิดเป็นไร่คือ78,000 ไร่
โอ้โห
ทั้งละแวกบ้านประชาชนเขาบอกเหลือแต่เถ้าถ่าน
อืม
ๆอือหือ
เหมือนแบบ
กว่าล้านเห็นไหม
ไฟป่า
เหมือนภูเขาไฟเออเป็นลาวาอย่างนั้นเลยมันเหมือนแบบนั้นจริงๆมันมีแต่ไฟไปหมดเลยอะค่ะ
เพราะฉะนั้นลมต้องแรงมากจริงๆนะถึงไฟได้ไปได้ขนาดนี้นะ
วันนี้วันที่10ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
เดี๋ยวสินึกถึงตอนอยู่เขาเลยอะ
โอ้โห
ไฟป่ามา
เพิ่งวันที่4แต่หนักขนาด
ป่าผักบงผักหวานอะข้างๆบ้านอะ
ธุรกิจหลายพันแห่งถูกเผาเป็นเถ้าถ่านไปกว่าประมาณหมื่น
อันนี้หญิงแม่เขาเชื่อมั่น
อพยพศูนย์พักพิง
เขาเรียกอะไรนะร่างทรงเนาะ
มีการเตือนภัยอีก200,000คนด้วย
เหมือนไม่ใช่ร่างทรงอะค่ะประทับอยู่ในร่างอะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยสูงขึ้นแน่นอน
ทีนี้เวลาลมมาทางไหนอะลมมาทางทิศไหนอะ
ใครพอที่จะ
เขาให้กั้นใจเอามีดเสียบ
ด้วย
เสียบข้างฝา
ใช่ค่ะเขาก็เลยบอก
ข้างฝาบ้านเยเซมันจะเป็นไอเขาเรียกอะไรนะไผ่
ที่เข้ามาตรวจสอบกัน
ไผ่สับฟากอะ
การป่าไม้อะ
มันก็เลยเสียบง่าย
จัดการผังเมืองเป็นเรื่องของ
เสียบก็น่าแปลกนะคะ ลมก็เปลี่ยนทิศทางเลย งงเหมือนกัน
ที่ลาสเวกัสแล้วนะคะบอกว่าคนในลาสเวกัสตอนนี้
เล่าความแปลก
ไม่ได้โดนเรื่องไฟป่านะแต่คนเริ่ม panic กันเริ่มไปแห่ซื้อ
ช่วยได้ด้วยค่ะ
เพราะว่ากลัวว่าจะโดนตัดขาด
เพราะว่าป่ารอบเลยอะในเขาอะ
ใช่เขาก็เลยเริ่มแห่ไปซื้อกันก็ต้องออกมาเตือนกันว่าเอออย่าเพิ่งตื่นตระหนกเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ได้มีการพัฒ
อยู่นั่นกัน10 ปีแล้วก็ย้ายกลับบ้านกัน
เนวาดาลาสเวกัสนะคะ
ที่ว่าเป็นที่จับจองอะค่ะ
นี่